นะคะกับรถโบราณสเตชันนั่นเองนะคะตอนนี้ต้องบอกว่าขึ้นชื่อในเรื่องของเครื่องดื่มโกโก้นั่นเองนะเหมาะกับการไปนั่งดูคอนเสิร์ตของเราเลยนะ โอเค เรียกได้ว่าข้าวเหนียวมะม่วงนี่เป็นอีกหนึ่งเมนูเลยที่ชาวต่างชาติชอบแล้วก็ worldwide ไปทั่วโลกเลยทีเดียวโด่งดังมากนะคะ วันนี้เรายกเดี๋ยวบัวลอยร้อนมาไว้ที่นี่แล้วกรุงละมุนค่ะกับเขตลาดพร้าวเรียกว่าเป็นเจ้าเก่าชื่อดังการันตีเรื่องรสชาติของอร่อยแน่นอน โอ้โหอยาก ไปลองกันนะ อร่อยโอเคเทนเมืองค่ะกับขนมจีบตะโกนะคะ เป็นหนึ่งในตัวแทนน้ำกล้องเลยนะจากเจ็ดตลาดโอโบตลาดน้ำนะคะซึ่งเป็นโครงการของกระทรวงวัฒนธรรมค่ะและได้ชื่อว่าเป็นของดีรองเมืองใครยังไม่ได้ลองแนะนำให้ไปลองได้เลยนะคะและยังมีจากเขตสัมพันธวงศ์ค่ะบะหมี่จากดังเยาวราชใครอยากได้แบบบะหมี่ไม่อ้วนไม่เยอะอิ่มอร่อยละมุนแน่นอนไปเลยบะหมี่จากเยาวราชวันนี้เรายกมาให้นะคะจากเขตสัมพันธวงศ์ค่ะและเขตปทุมวันน้ำส้มช่วงนี้ฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยต้องเติมวิตามินซีเข้าร่างกายบ้างนะไปลองน้ำส้มกันได้ค่ะกับ Original น้ำส้มคั้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะสะอาดจากโรงงานมาตรฐานนะคะมั่นใจได้เลยว่าจะได้ดื่มน้ำส้มที่สดอร่อยและมีคุณภาพนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือในส่วนของ food truck ของเรานะคะ แต่ว่าไม่ได้มีเพียงแค่นี้เท่านั้น เพราะว่ายังมีอีกหลากหลายร้านเลยให้ได้ไปเลือกชิมกันนะคะ ร้านอร่อยของเราละมุนมากๆไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวปั่นเฉาก๊วยก็มี ขนมครกโบราณก็มายำวุ้นเส้นโบราณ อันนี้เราก็มี มีใครแบบว่าไปลองร้านไหนมาแล้วบ้างตะโกนมาบอกหนูได้นะ ไฮเฮงเตี๋ยวชิ้นปลาค่ะ หรือว่าจะเป็นดูคาติม ใครอยากชิมไอติมแบบไม่อ้วนควบคุมน้ำหนักอยู่ ลองไปชิมกันได้ น้ำปั่นหน้ามอค่ะสิบกริวปิ้งย่างเราเราและร้านข้าวมันไก่นะคะวันนี้เดี๋ยวต้องมาเองเลยเรียกว่าอร่อย อร่อยทุกร้าน อร่อยทุกร้านเลยทีเดียว เอาละตอนนี้นะคะ เรียก